สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึงแฟนเพจหัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่งค่ะทุกคนค่ะ หลังจากห่างหายการทำคลิปมา อาทิตย์หนึงแล้ว เอฟ ซี เอ้ยอย่าเซลเด้อ ตอนนี้หัวหน้าจร๊ย หัวหน้าจร๊ยย้ายเจ้าส้มเช้งมาอย่างน้อ อันสิว่าว่าอย่างเพราะ เขาโทรมาบอกว่ากำลังสิย้ายเจ้พึ่งกับครับขับมอเตอร์ไซค์อุลูดอลาดมาตามเขาเด้อพี่น้องค่ะจักเขาเจ้าสิไปเฮ็ดหยังดอกอะ นี่เฮากับบ่ฮู้เด้ว่าเขาสิไปเฮ็ดหยังเด้อ หัวหน้าจร๊ยจะไปทำอะไรคะ ยายไปหอดไสอ่ะไปล่องไสล่ะ อ้าว มามาสู่โอ้ย ก็ใบเวียนลงละลูด โอ้ยหนอ มาบีบแต่ยัดอันอันคุ้ยคุ้ยทองนี่มันสิตกลูกง่ายๆเด้อก็ใบละลูดก็คือคุ้ยถึงสิแทงอะนะพี่น้องค่ะเออเอาเว้าหาไปละจะพึ่งก็ได้เนาะโอ้ยตกใจว่าแม่นหยังดอกมาบีบแต่ยัดดะอัน หูกันเนาะเว้ย ไปหอดพุ่นแล้วเอาไป เจ้าไปข่อยก็สิตามไปตัวเนาะ เห็นหยังเนาะเห็นหยังเนาะ อันนี้บ่ฮู้บ่ฮู้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ฮู้ว่าเขาสิมาเฮ็ดหยัง เด้อ เพราะว่า อันเห็นเขารับโทรศัพท์เฒ่าแก่แล้วเขาก็พากันมาเบิ่งงานก็ แล้วเขาก็โทรบอกว่ากำลังสิย้ายรถเด้อเพิ่นว่า พุ่นไปฮอดพุ่นแล้วพุ่นพุ่นน่ะขึ้นไปพุ่น เอ้า โอ้โหย มาเห็นหยังนอแบบใดนอ เอาไป เพิ่นน่ะ เอ้ยให้ไปตัดผมก็บ่ไปตัดเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งหน้าเด้อ เบิ่งหน้าคักๆเด้อ เอ้ยขี้ลายแฮง จะเพิ่งว่าอัน มื้อนี้ว่างก็ไปหาตัดผมเนี่ยเว้ยบ่ไป อืม ขี้ลายคักกว่าเก่าอีก เบิ่งนี่เอ้ย ขี้ลายแฮง
ขี้ไล่กูมีหัวใจเด้อนาง
ว้าขี้ลายก็มีหัวใจพะนะโอ้ยก็บ่ได้ว่าบ่มีหัวใจ แต่ว่าขี้ลายย้อน
ใจอ้ายก็สีแดง
โอ้หัวใจอายก็สีแดงบ่ได้สีดำเลยนะ <laughs> โอ้ยมาเฮ็ดหยังนี่มองซื้อใดนี่ ฮะ โอ้ย เจ้าคือบ่หานบอกสันจะบอกสันได้เปียง ยังเห็นยังยังแนมบ่เห็นภาพเด้อพี่น้องค่ะ มามาเห็ดหยังนี่ มาละมาละ อยู่ไกลๆเขาไว้ เดี๋ยวถือเขาคุบ เออ แบบใดแบบใด เฮ้ย เอาสั่นเลยเหรอ อายา โอ้โหอย่างนิ่มนวล นิ่มนวลนิ่มนวล เอาเอาเอาลงมาเอา เอาลงมาไวๆถอเหือลีลาคักอีหลีเลยเด้อโอ้ยไอ้ผู้หนึงกับรุ่นเปียงไว้อัน สิมาเฮ็ดหยัง อันอัน เออ <laughs> ข่อยขึ้นไปแล้วว่าเจ้าต้องคุบข่อยหัวหน้าจร๊ย <laughs> เออมื้อนี้เจ้าบ่ได้กินข่อยดอก เออ ไปใส่ล่ะ หันไปทางไหนล่ะ เอา ไปจังซี่เลยติ โอ้ย อันผู้รุ่นก็รุ่นรุ่นพ่อตาย อันผู้ลีลาก็ลีลาโพดโพ เอา คือดับเครื่องมาท่าเนี่ย เอา เฮ้ย
จอดคอยงานครับ
มาจอดคอยงาน เอาอันผู้หนึ่งก็รุ่น อันผู้หนึ่งเล่นโต เออ แรงนี่เจ้าหาข้าวหาน้ำกินเองโลดเด้อ คือลีลาแถวว่า ฮะ คือลีลาแท้โดนโดนออกงานนี่แม่ ปฏิโท
ไอ้ทำใจมาโดนและเดะแหละ
ขี้ลาย โตติเตียต่อหม้อขี้โพสวด แปลท่อ โอ้ เขาสิมาวางท่อพี่น้อง เนี่ย โอ้ยนอเหืออันเฮากันลุ้นคักลุ้นแน่ โอ้นี่ ที่ไหนได้เอาส้มเช้งมันอันอันอันจอด เงยหน้าไว้จังเสียเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นโอ้ยแล้วตะของสิไปเอาท่อ เออเอาไปไปโลดว่าไปน้ำดอก ปาด แทนที่สิบอกเฮาเด้ เอ้ยตัวหลอกกันกะคักหัวหน้าโจยนี่ หัวหน้าโจย ใจร้ายนะหัวหน้าโจยนะ ระวังท้อระวังท้อ โอ้เพิ่นเพิ่นไปกลับรถทางในพุ่นละพี่น้อง โอ้โห ป้องกลับรถหัวหน้าโจยก็อยู่เลิกคือกันเด้อนะ ถ้าสะซื้อนี่นะพี่น้องค่ะนี่นี่จะเพิ่งใช้เบิ่งสะเด้อ สะนี่นะอัน ทุกคนจำได้บ่ที่หัวหน้าจรอยเคยเคยพาพี่ตุงมาเอาตอไหมนี่นี่อยุสะนี่แหละนี่ ตอนนั้นสะนี่มันบ่ทันใหญ่ปานนี้เนาะ แต่เขามาเอาตอกันนี่อยุสะนี่เด้อนี่พี่ตุงพี่ตุงก็ไอไอไอโจยนี่ สะนี่บักยางเลิกคือกันเด้อ แต่ณตอนนี้มันก็บ่ค่อยเลิกปานใดแล้วมั้งดินมันก็ชะล้างลงไปเรื่อย โอ้เอา ถ้าว่าจังสันเฮาก็สิท่าพบพ้อกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ คิดว่าจังซั่นเนาะแล้วจังพบพ้อกันใหม่เปียงเนาะ อ้าว ถ้าว่าจังซั่นก็ให้เขาไปเอาทอก่อนเนาะพี่น้องค่ะแล้วเฮาจังมาพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็เซอร์ไพรส์คือกันบ่ว่าท่านผู้ชมบ่ว่าเจ๊ผึ้งดอกเพราะเขาก็บ่บอกเขาก็บอกว่าอ่าไม่บอกเพิ่นนะสไตล์หัวหน้าจรอยเนาะแล้วจังพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะฮักและคิดฮอด เอฟ ซี คือเก่าเด้ออาจสิบ่ค่อยได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นแต่ก็คิดฮอดสุขุสุขคนเด้อค่ะ รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ